อีหลีเอาหมูนี่วะ
กวนขนาดว่าเขมรนี่ตอนพวกกูอยู่สุดดำอยู่มันคือมามาวุ่นวายแน่นี่วะนี่มาถ่าแต่ให้ทหารเขียวไอ้อีผู้หญิงกันมาชี้หน้าด่านี่โต๊ะต้นเรื่องเลยเนี่ย
เอาอีหลี อ้าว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 เออผู้หญิงคนเดียวอ่ะ
วุ่นวายเลย
อืม มา มาจังหวะบังเอิญพอดี ผู้หญิงนะไปชี้ด่าทหารตะเกียทหารไทยเออ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรหาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
เออ ทหารไม่ได้ว่าอะไรมาชี้
อยู่ดีมันรักชาติเกิดมารักชาติอะไรของมันนะ
เออ อืม
เออทหารก็ยืนแต่ของเขาเฉยๆอยู่ดีอยู่ดีมันเกิดรักชาติอะไรของมันมาด่าเขา
อ่า ผู้หญิงอ่ะมัน จะ
มึงดันมาดิกูมึงเดินกลับมาเลยถ้ามันไม่ลงไป กูบอกให้ถอยลงไปหมด ชูเจ้าเหตุเข้ามาเลยชูเจ้าเหตุเข้ามาเลยถ้าไม่ลงไปกูจะยิงให้หมด
เอามัน เอามัน
ออกไปครับออกไปออกไป
เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว